เต่าบิน สวัสดีค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ ชำระเงินวิธีไหนดีคะ เปิดแอปพลิเคชันธนาคารและ
ทุกคนคะ เคยไหม กดเต่าบิน ลืมหยิบทั้งฝา ลืมหลอดด้วยนะคะ กินยังไงคะทีนี้ ต้องหาวิธีนะคะ เราก็ยกดื่มยกซดกันไปนะคะ เดินออกมาด้านข้างด้านนอกนะคะ นอกตัวตึก ลมพัดเย็นนะคะ วันนี้ ไม่มีแดดเลยนะคะ ให้ชม นี่ค่ะความสวยงามนะคะ อันนี้คือที่เราเดินออกมานะคะ แต่เลาะข้างตึก อันนี้ลงลานจอดรถนะคะ เป็นกระจกนะคะ สวยงาม เสาใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็นตึกของโรงพยาบาลนะคะ ที่มองเห็นนี่นะคะเราก็เดินเลาะไปด้านหน้านะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน